สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ ถือเป็นเรื่องจริงที่แปลกกว่าเรื่องอื่นๆที่ดิฉันได้ศึกษามา ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าการระลึกชาตินั้นมีจริง เรื่องที่น่าสนใจที่จะนำเสนอในวันนี้ เกิดที่จังหวัดนครพนม เรื่องราวมีอยู่ว่าชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่ง ชายหนุ่มเป็นแพทย์ หญิงสาวเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายแพทย์หนุ่มชื่อสิทธิชัยวงศ์วิเศษโสธร เป็นแพทย์อนามัยตำบลพยอม นักศึกษาสาวชื่อ นางสาวรัตติยา ชื่อเล่นว่าหน่อย ทั้งสองเป็นคู่รักกัน คืนวันที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หมอสิทธิชัยกับหนูหน่อย นั่งรถปิกอัพคันใหม่เอี่ยม ไปตามถนนสายนครพนมหนองคาย มาถึงช่วงที่ห่างจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนสองสามเจ็ด หมู่บ้านนาเพียงไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร รถก็ได้เกิดอุบัติเหตุ รถปิกอัพของหมอสิทธิชัย พุ่งออกนอกเส้นทาง ตกลงไปข้างถนน ซึ่งสูงเกินกว่า ห้า เมตร เป็นเหตุให้นางสาวรัตติยา หรือหน่อย สิ้นชีวิตทันที ส่วนหมอหนุ่มได้รับการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลขอนแก่น แต่ก็เสียชีวิตในวันต่อมา ผู้พบเห็นและช่วยเหลืออุบัติเหตุครั้งนี้ คือตำรวจหน่วยลาดตระเวน ตชดสองสามเจ็ด ได้แก่จ่าสิบตรีศิริพัฒน์ ขามธาตุ กับจ่าสิบตรีชาญชัยอนุรักษ์ ได้ออกจากการตระเวนมาพบอุบัติเหตุรถตกถนน จึงรีบทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ จนกระทั่งเรื่องที่ต้องดำเนินการได้ปฏิบัติลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ การถึงแก่กรรมโดยกระทันหันของหนุ่มสาว เมื่อได้บำเพ็ญบุญทาน จัดการฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว ก็มิได้เงียบหายไป ปราศจากร่องรอยแก่ผู้ยังมีชีวิตอยู่เบื้องหลัง ดังผู้ตายส่วนมากรายอื่น หากแต่หลังถึงแก่กรรมไม่กี่วัน ทั้งคู่ในลักษณะร่างกายคนเดิม คือหมอสิทธิชัยวงศ์วิเศษโสธร และนางสาวรัตติยา ได้ไปเข้าฝันนางสมจิตโคกเกษม แม่บ้านคนหนึ่งในกองร้อยตชดสองสามเจ็ด บอกกับแม่บ้านสมจิตว่าจะมาขอเกิดด้วย นางสมจิตย้อนถามคนทั้งสอง ทำนองปฏิเสธว่าทำไมไม่ไปเกิดกับพ่อแม่เดิมเล่า ทั้งสองตอบว่าทางบ้านพ่อแม่เดิมไม่ได้ทำพิธีเอิ้นขวัญ คือพิธีเรียกวิญญาณ คุณตำรวจทั้งสองใจดี มีคุณได้ทำการช่วยเหลือเขา เขาขอมาเกิดเป็นลูกของคุณตำรวจทั้งสอง คือจ่าสิบตำรวจสิริภักดิ์กับจ่าสิบตำรวจชาญชัย ในฝันนั้นนางสาวรัตติยาบอกว่าเธอตายก่อน จึงขอเลือกคนเกิดก่อน แต่จ่าสิบตรีสิริพัฒน์เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการลูกผู้หญิง เพราะมีแล้วอยากได้ลูกผู้ชาย ดังนั้นนางสาวรัตติยาจึงเลือกเกิดทางจ่าสิบตรีชาญชัย ส่วนหมอสิทธิชัยเกิดทางครอบครัวของจ่าสิบตรีสิริพัฒน์ หลังจากวิญญาณคนทั้งสองไปเข้าฝันไม่กี่วัน นางอลิสราภรรยาของจ่าสิบตรีชาญชัย และนางจำรัดภรรยาของจ่าสิบตรีสิริพัฒน์ก็เริ่มแพ้ท้องตั้งครรภ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน เรื่องอุบัติเหตุถึงแก่กรรมของชายหญิงคู่รักทั้งสอง และความฝันของแม่บ้านในกองร้อยตชดเมื่อแม่บ้านของคุณตำรวจทั้งสองมีครรภ์เห็นชัดขึ้น ก็เป็นที่คาดคะเนของบุคคลที่ชอบพอกันในกองร้อยว่า ลูกที่เกิดกับนางอลิสราจะต้องเป็นหญิง เพราะหนูหน่อย นางสาวรัตติยามาเกิดตามฝัน และลูกที่เกิดกับนางจำรัดจะต้องเป็นชาย เพราะหมอสิทธิชัยมาเกิดตามฝันเช่นกัน ต่อมาความคาดหมายของเหล่าเพื่อนฝูงก็ปรากฏเป็นความจริง ในวันที่หนึ่งกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นางอริสราได้คลอดลูกเป็นผู้หญิง ให้ชื่อว่าชุติมา และในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นางจำรัดได้คลอดลูกเป็นชาย ให้ชื่อวีระ ขณะที่เด็กทั้งสองอายุได้ขวบกว่า ยังไม่ปรากฏชัดนักว่าแม่หนูพ่อหนูทั้งสองได้แสดงว่าระลึกถึงชาติเก่า และเอ่ยถึงพ่อแม่ในอดีตได้ แต่ก็มีเป็นเงาเงาอยู่บ้างเหมือนกัน เช่น หมอสิทธิชัยวงศ์วิเศษโสธร มีน้องสาวคนหนึ่งชื่ออ้อม เมื่อเด็กชายวีระเห็นน้องอ้อม ก็ร้องไห้ส่งเสียงดัง เมื่อน้องอ้อมเข้าไปอุ้ม ก็หยุดร้องไห้ทันที ขณะที่น้องอ้อมอุ้ม พ่อหนูวีระตาประสานกัน เหมือนคนเคยรู้จักกันมาก่อน เด็กชายวีระเอื้อมมือไปบีบจมูกน้องอ้อม ทำลักษณะท่าทางเหมือนหมอสิทธิชัยหยอกน้องสาว เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และที่สะโพกของเด็กชายวีระมีปานดำ ขนาดเท่ากัน และตำแหน่งที่เดียวกันกับหมอสิทธิชัย นางสาวรัตติยาชอบสวยๆงามๆ เครื่องประดับ ทองคำ แม่หนูชุติมาอายุยังน้อยมาก ยังไม่น่าจะมีการแสดงออกทางรักโน่น รักนี่ แต่แม่หนูก็ได้แสดงความรักทองคำ เมื่อมารดานางสาวรัตติยามาเยี่ยม เด็กหญิงชุติมามองดูมารดาในอดีตชาติ แล้วมีน้ำตาซึมขังอยู่ในตา แสดงอาการคุ้นเคย และคลานมาหา ค้นหาของในกระเป๋าถือ ของอื่นไม่สน พบทองคำเป็นสร้อยเส้นหนึ่ง ก็เอามากำไว้แน่นอย่างรัก จนเจ้าของถุง คือคุณแม่ในอดีตชาติ ต้องยอมยกสร้อยเส้นนั้นให้กับเด็กหญิงชุติมาไปเลย คงจะเชื่อด้วยว่า เด็กหญิงชุติมานี่คือนางสาวหน่อย ลูกสาวของนางมาเกิด เด็กน้อยทั้งสองยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่แสดงว่าเป็นนางสาวหน่อย และคุณหมอสิทธิชัยมาเกิด เรื่องนี้สรุปใจความจากเรื่องชีวิตอมตะรักข้ามภพที่เขียนลงไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต้องขอขอบคุณคุณก้องกังฟู และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาก การเผยแพร่ถ้าเกิดบุญกุศล ก็ขอให้ท่านมีส่วนได้บุญกุศลด้วยเถิด เรื่องราวการระลึกชาติของคุณหมอสิทธิชัยและนางสาวรัตยา เมื่อครั้งเกิดมาเป็นคุณหมอและนางสาวรัตยา เกิดมาไม่เคยทำบาปทำกรรมอะไรไว้ ตอนตายอาจจะเพราะความประมาทเรื่องการขับรถเวลาค่ำคืน เมื่อตายแล้วก็ไม่มียมทูตมารบกวน จุติวิญญาณ โอปปติกะ จึงไปเลือกที่เกิดใหม่ได้ตามสะดวกสบาย หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด เรื่องราวความลี้ลับพิศวง กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ